สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ก็อันนี้คือเส้นทางไปนะครับ ก็จะมีเส้นทางหลายเส้นทางแหละนะ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางในเมืองนะครับ ก็ผ่านขนส่งเก่ามาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็หรือจะมาทางตรงนู้นก็ได้ สันคอกช้างนะครับ สันคอกช้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ติดไฟแดงตอนนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ อันนี้เขาว่าสี่แยกหมอวีระนะ ใช่หรือเปล่านะ หมอพีระนะ หมอพีระนะฮะ เมื่อก่อนนี่ถ้าเป็นทางซ้ายนะครับ เป็นร้านหมูกระทะชื่อดังมากเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะ หมูกระทะฟ้าใสนะฮะ ฟ้าใสนะครับ ตอนนี้โรงพยาบาลเชียงรายเนี่ย โอ้โห ปรับปรุงตึกอาคารเยอะเต็มหมดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้มีแต่จัด คือสร้างได้ดีมากอะ แต่ข้อที่ปรับปรุงยังไม่ได้คือที่จอดรถครับ ที่จอดรถแทบไม่มี ไม่ดีเลยนะฮะ เขาว่าไม่ใช่ไม่มี ไม่มีที่จอดรถนะฮะ เขาว่ามีแต่ไม่มี ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ ดูทุกคนจอดข้าง ตอนนี้ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นลานจอดรถนะ ตอนนี้ก็โรงพยาบาลก็ขยายมาเป็นตึกเพื่อรักษาผู้ป่วยนะครับ ก็ทำให้ที่จอดรถก็แทบไม่มีแล้วนะ มีน้อยนะ แต่น้อยกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ต้องจอดตามหมู่บ้าน ตามที่เปิดให้เช่านะครับ นะ หลายๆ คนก็บ่นเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ก็ต้องทำไงได้เนาะ ก็ยิ่งในตัวเมืองมันก็ต้องยิ่งจอดรถก็คือยากอะนะครับ แต่โรงพยาบาลพยายามจะแก้ไขให้ดีที่สุดแหละนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ทางไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ ถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้ว โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ ตอนนี้สวยมากนะ ข้างเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ มีธงชาติด้านโซนด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้เราจอดวนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวนไปถึงเส้นหลังเลยแล้วกันนะครับ อันนี้สามารถมาทางนี้ได้นะ วนขับไปทางเส้นหลังนะครับ แต่ถ้าอยากเข้าโซนด้านหน้าก็ส่งผู้ป่วยก็เลี้ยวขวาเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากหาที่จอดรถหรือมาโซนข้างหลังก็มารอบด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ โรงพยาบาลเชียงราย ตอนนี้อำนวยความสะดวกสร้างแบบใหญ่มากๆนะครับ แต่ในโรงพยาบาลก็ตอนนี้จะมี เห็นไหม อเมซอนนะฮะ อเมซอนมีร้านค้าต่างๆ บริการให้กับประชาชนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ข้างในก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ โอ้ เต็มหมดเลยนะทุกคน ตอนนี้มีร้านอาหารต่างๆ เลยครับ เยอะ อันนี้คือโซนข้างหลังละนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมออกประตูหลังนะครับ ก็จะถ่ายประมาณนี้นะครับ เป็นทางเข้าโรงพยาบาลเชียงรายนะครับ ตอนนี้อาหารก็มีขายในโรงพยาบาลแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยขายโซนด้านหน้า โอ้โห คนซื้อเต็มเลยนะฮะ โอเค ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นรีวิวเส้นทางเข้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ